สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ SuckerGamer Review นะครับแล้วเราจะมาดูวิธีการระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครั้นช์และประธานพิธีในวันนี้ก็คือคุณบาร์คิลเลอร์นั่นเองครับ กด shift นะครับ กด shift นะครับ อยากเห็นครับอยากเห็น shift shift อ่าเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ เอ่มนี่ก็คือเครื่องระเบิดตุ้มครับ อืมอืมอ่าครับ เร็วๆครับ <laughs> เร็วๆครับ ครับข้าวสาลีครับ และนี่อะไรอะอ๋อโอ้โหช็อกโกแลตกับวานิลาล่วงมาแล้วครับ แล้วสองอันนี้จะเกิดเป็นยังไง ครับ มันจะปั่น มันจะปั่นให้รวม ครับ แล้วมันก็เตรียมจะระเบิดแล้วนะครับ ตูมเกิดเป็นโกโก้ครั้นช์ตูมโอ้ล็อกจัดครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ชาวล็อกนะครับ <laughs> โอ้โห
ขา พี่รังขา
โอ้โห โอ้โห
กินไหมคะ
โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดทำได้ไงครับ ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห สุดยอดครับ ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครั้นช์ครับ
ยังยังยังไม่แกะ
ถ้างั้น
ยังไม่แกะแกะของท่านก่อน
<laughs> รายการเราก็จบกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ